อัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ ก่อนอื่นนั้นก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่กดไลค์ Subscribe ช่องของแนนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆแชร์ทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ทุกไลค์เลยนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะแนนก็จะมาดูดวงนะคะ เป็นดวงของการงานการเงินเนาะให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ คลิปนี้นะคะสามารถดูได้ทั้งลัคนานะคะ ราศีเมถุนนะแล้วก็ สามารถดูได้ทุกเพศนะคะ ทุกวัยแล้วก็คำทำนายนี้เนาะเป็นคำทำนายโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ อยู่ที่ตัวคุณเนาะ โอเค อันนี้นะคะเป็นคำทำนายโดยรวมก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คือเป็นเรื่องปกตินะคะ มันไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะ เลือกเอาเฉพาะส่วนที่ เห็นว่ามันเป็นประโยชน์และสามารถช่วยเหลือคุณได้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าอะไรที่พูดไปแล้วทำให้จิตตกนะคะ ก็ขอให้ลืมมันไปนะคะ แล้วก็ทิ้งมันไปเนาะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะโอเคเนาะสำหรับการงานการเงินของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ Ten of Mirror ออกมาบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณทำมาในอดีตนะ จนถึงวันนี้นะคะกำลังจะออกดอกออกผลนะ คุณก็จะได้แบบ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณทำมานานแล้วยังไม่เห็นผลนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะคะ ผลของการกระทำของคุณนะคะ ก็จะแสดงออกมาให้คุณเห็นแล้วนะ Six of Mirror ค่ะ Six of Mirror ออกมาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลานี้นะเป็นผลจากการกระทำ ของทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาในอดีต มันเป็น reflect back นะคะ แล้วก็มันจะได้รับการสนับสนุนนะคะ จากคนรอบตัว ผู้ใหญ่หรือว่าคนเก่าๆนะ เพื่อนเก่า แฟนเก่า หรืออะไรเก่าๆอะค่ะ ความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วการกลับมาในครั้งนี้นะคะ จะนำโอกาสนะ หน้าที่การงาน แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ทำให้มันดีขึ้นได้นะคะ ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับเพื่อนเก่าๆนะ หรือคนเก่าๆ โอเคนะคะ Three of Mirror นะคะ Three of Mirror นะ ออกมาบอกว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะคะ เป็นสถานการณ์ที่ ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ สามารถเป็นไปได้อยู่ แต่แบบมันอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะคะ แต่ก็ เป็น ผลจากการกระทำของในอดีตแล้วก็เป็น จุดสิ้นสุดเพื่อที่จะเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆการงานใหม่ๆนะคะหรือว่า วิธีการทำงานใหม่ๆเนาะ โอเคค่ะมันอาจจะมีโอกาสนะที่คุณจะได้เจอกับวิธีทางออกใหม่ๆ ที่จะสามารถทำเงินจากสิ่งที่คุณรักได้ ในปัจจุบันนะคะแล้วก็ สามารถทำเงินจากสิ่งตรงนี้ได้ไปเรื่อยๆนะ โอเคค่ะมันเหมือนกับว่าในตอนนี้ช่วงเวลานี้นะ The Watcher ออกมาบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันจำเป็นที่จะต้องเกิดมันจำเป็นที่จะต้องศึกษาเรียนรู้บางครั้งบางทีอ่ะ การที่เรามัวแต่โฟกัสกับงานแล้วก็โลกปัจจุบันมากเกินไปจนตอนเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันหยุดนิ่งแล้วมันเกิดขึ้นมาเพื่อทำให้เราต้องศึกษาเรียนรู้ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการนะคะที่เราจะได้แบบ ทำสิ่งนี้ต่อไปได้อะ คือมันจะมีวิธีการใหม่ๆนะที่จะต้องศึกษาเรียนรู้กัน ในช่วงนี้นะคะก็จะมี Nine of Stone Nine of Stone นะออกมาบอกว่า ภาระทุกสิ่งทุกอย่างนะที่มันเกิดขึ้นนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไป คุณอาจจะเจอวิธีการใหม่ๆนะที่ จะ ต้องก้าวไปข้างหน้าแต่ว่าคุณจะต้องทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลังถ้าเกิดว่าคุณจะก้าวไปข้างหน้าโดยที่มันมีสิ่งที่แบกหินไว้เต็มหลังคุณอะ คุณก็จะไม่สามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างในแบบที่มันสมควรที่จะเป็นได้เพราะฉะนั้น สถานการณ์นี้เวลานี้นะคะ มันเป็นเวลาที่ขอโทษค่ะ มันเป็นเวลาที่คุณจะต้องหันหลังให้กับ หลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ทิ้งมันไว้ เพื่อที่จะกลับมาแก้ไขภายหลังเนาะ หรือว่าเพื่อที่จะทิ้งมันไปเลยแล้วก็ไปเจอกับสิ่งใหม่ที่ดีกว่า โอเคนะคะ Ace of Swords อันนี้นะออกมาบอกว่าการสื่อสารนะคะ ที่ถูกปิดไปนะ มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณรอการสื่อสารจากใครสักคนหนึ่งอยู่ในหน้าที่การงานของคุณนะคุณจะได้รับ เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะคุยกับเขาอะคุณจะมีโอกาสที่จะได้คุยกับเขานะแต่โอกาสในครั้งนี้คุณจะต้องเป็นคนเริ่มก่อนนะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็ตามแต่ว่าเขาจะส่งคล้ายๆคีย์เหมือนเขาจะส่งแบบ เขาจะส่งซิกมาบอกคุณว่าเนี่ย มันมีโอกาสให้คุณที่จะเข้าไปเจรจาต่อรองหรือพูดคุยกับเขาได้นะ ในโอกาสนี้ในเวลานี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันจะเป็นไปในรูปแบบที่มันควรจะเป็นนะมันจะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ โอเคค่ะ Seven of Mirror Seven of Mirror นะคะออกมาบอกว่าการงานในตอนนี้ในเวลานี้นะให้คุณพัฒนางานฝีมือ ที่แบบ ที่คุณถนัดที่คุณเก่งแล้วก็เป็นงานที่ เป็นพรสวรรค์ของคุณทำไปค่ะพัฒนาไปเรื่อยๆนะ มันอาจจะแบบมันไม่อาจจะไม่ได้ดีในช่วงเวลานี้อาจจะแบบ คนอาจจะไม่เห็นค่าของสิ่งที่คุณทำในเวลานี้นะคะแต่นี่เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็มันสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไป ทำเงินให้กับคุณได้มหาศาลนะ Five of Mirror ออกมาบอกว่าสถานการณ์มันอาจจะดูเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน ไม่สามารถที่จะแก้ไขและเป็นไปได้อย่างที่คุณต้องการแต่ว่ามันจะมีทางออกใหม่ๆให้คุณ เสมอเพราะฉะนั้น ความเศร้าโศกความเสียใจนะคะที่คุณมีอยู่ในตอนนี้นะ เรียนรู้จากมันนะคะยอมรับความจริงและปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไปนะคะ แล้วอะไรอะไรจะดีขึ้นเองในเวลาที่สมควรนะเพราะฉะนั้น ทำในสิ่งที่ คุณรักทำในสิ่งที่คุณชอบต่อไป ถึงแม้ว่าในตอนนี้มันจะไม่เห็นอะไรเลยก็ตาม Justice นะคะไพ่ Justice ออกมาบอกว่าตัดสินใจดีๆนะมันจะมีโอกาสที่จะทำให้คุณต้องตัดสินใจที่จะเลือกการที่จะเปลี่ยนหน้าที่การงานเปลี่ยนวิธีการหรือว่า อาจจะพบเจอวิธีทางใหม่ๆนะก็ตัดสินใจให้ดีๆนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ Three of Stone ออกมาบอกว่ามันมีทางเลือกเสมอแล้วมันก็ทุกการกระทำมีผลลัพธ์เสมอเพราะฉะนั้นจะทำอะไร หรือว่าจะลงทุนอะไรนั้นนะคะควรศึกษาให้ดีก่อนนะ โอเคนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Visionary นะคะไพ่ Visionary นะคะก็คือ ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องคิดถึงปัจจุบันแล้วก็อนาคต ว่าถ้าเกิดสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ต่อไป คุณจะอยู่ยังไงแล้วคุณจะปรับตัวยังไงต่อไป สถานการณ์นี้ในเวลานี้นะคะทำให้คุณต้องคิดหนักคิดเยอะคิดมากเหมือนกับนี่ค่ะ Ten of Mirror นะ Ten of Mirror ออกมาบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะทุกสิ่งทุกอย่างสวยงามและดีเสมอนะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันอาจจะเจ็บปวดในช่วงเวลานี้มันอาจจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ในช่วงเวลานี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกเสมอ ถ้าคุณเชื่อแบบนั้นนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอไพ่คำแนะนำไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ ให้กับชาวราศีเมถุนไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวราศีเมถุนเรื่องการงานเนาะ โอเค มันเหมือนกับว่าในตอนนี้นะคะ มันมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเลือก แต่ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าคุณจะเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไป แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นการ สิ้นสุดของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ของสิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากกว่า และสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณมากกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หรือไม่ว่าสิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกว่า คุณอยากจะทำมันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องของการงาน สิ่งต่างๆที่คุณอยากจะทำมันนะคะ ถ้าเกิดว่าใจคุณอยากทำแต่ว่า คุณยังไม่กล้าพอนะ ไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณนะคะจะ say yes นะคะ ก็คือ ทำไปเลยในสิ่งที่คุณกังวลทำไปเลยในสิ่งที่คุณกลัว สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำแต่คุณกลัว สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำแต่คุณกังวลนะคะทำไปเลยค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันกำลังเรียกคุณอยู่ มันกำลังจะเปลี่ยนคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้น และเป็นคนที่คุณอยากจะเป็น มากที่สุดเพื่อที่คุณจะได้ทำหน้าที่ของคุณให้ได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ say yes ค่ะทำทุกสิ่งทุกอย่างไปเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล ความกลัวความกังวลนะคะ มันเกิดขึ้นเพราะว่าคุณจะต้องออกจาก comfort zone เพื่อที่ไปทำอะไรใหม่ๆ ไปอยู่ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้รับรู้ไปทำในสิ่งที่คุณ ไม่เคยได้สัมผัสมันมาก่อน เพราะฉะนั้นนะคะมันเป็นสิ่งที่ใหม่ แล้วมันก็จะทำให้เกิดอาการกลัว เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ไพ่บอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ดีเสมอ เพราะฉะนั้นนะคะก็ขอให้คุณนะ ก้าวออกไปจาก comfort zone ของคุณทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะมีความสุข ได้เองนะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูดวงส่วนตัวติดต่อมาได้ที่ LINE แอดเนาะถ้าอะไรที่แนนพูดแรงไปหรือว่ามันไม่ถูกจริต ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแนนอ่านตามหน้าไพ่จริง ๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูดวงส่วนตัวหรือว่าอยากดูอะไรดูดวงย้อนหลังนะคะ ก็สามารถดูเข้าไปที่หน้า community ได้เลยนะแนนปักหมุดไว้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากเล่น Pick a Card นะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับการแลกเปลี่ยนพลังงานกันนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีๆนะ แล้วพลังงานดีๆนะคะ จะปกป้องคุณเอง เอาละค่ะสำหรับวันนี้แนนก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย